สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะในไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ในช่องมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ช่องนี้ก็ยังเป็นช่องให้เกี่ยวกับความสุขนะคะกำลังใจนะคะในสิ่งที่วิธีคิดนะคะ เกี่ยวกับการไปต่อกับชีวิตค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้ 5 แนวคิดในการไปต่อนะคะ ชีวิตนะคะไม่มี limit นะคะ ชีวิตเกินร้อยนะคะ ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย เราสามารถไปต่อได้ด้วยวิธีคิดก่อนอื่นนะคะ ถ้าวิธีคิดของเราถูกต้อง strong mindset right mindset นะคะ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการคิดดีนะคะ อยู่บนการรักตัวเอง การเข้าใจชีวิต การเข้าใจผู้คน จริงๆแล้วนะคะ ชีวิตมันก็ยืดหยุ่นได้หมดนะคะ 5 แนวคิดในการไปต่อสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่าเหมือนมีปัญหาในชีวิต มีอะไรต่างๆที่เข้ามาแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไม่รู้จะไปต่อยังไงกับชีวิตนะคะ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรานะคะไม่ได้มีไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะคะ หาทางออกไม่เจอนะคะ เอาง่ายๆนะคะ แล้วเราก็รู้สึกไม่มีพลังกับชีวิตคิดไม่ตกนะคะ มาฟังไลฟ์นี้นะคะ คุณจะมีคำตอบนะคะ แน่นอนค่ะนะคะ มาฟังไลฟ์นี้คุณจะได้คำตอบนะคะ จะได้วิธีคิดในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ได้วิธีคิดในการที่เราจะเอาไปนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเลยนะคะ ถ้าคุณนำไปใช้ได้ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่แน่นอนค่ะ มาดูนะคะว่าแนวคิดที่1นะคะก็คือให้รู้จักตัวเองนะคะ ให้รู้จักตัวเองอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะ การที่จะไปแก้ปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตก็ตามแต่ค่ะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เรานะคะจะต้องมีเลยคือการที่เรารู้จักตัวเองค่ะทุกท่านนะคะ การที่เรารู้ว่าเราเป็นคนยังไง เรามีข้อดียังไง มีข้อเสียยังไงนะคะ แล้วก็ยอมรับนะคะ การเป็นของตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรก อันนี้คือพอยแรกเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานะคะรู้ว่าเราเป็นคนใจร้อนนะคะ เราก็รู้ว่ามันเป็นข้อเสียของตัวเอง แล้วเราจะบริหารจัดการยังไงกับการที่เราใจร้อนนะคะ ให้มัน calm down ให้มันมีอะไรต่างๆนะคะที่ soft ลงนะคะ smooth ลง คุณต้องรู้จักตัวเองว่าคุณมีข้อเสียตรงนี้จริงๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ยอมรับข้อเสียของเรา เราปฏิเสธว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น มันจะทำให้เรานะคะ คือไปต่อต้านนะคะ ไอ้ความคิดต่างๆ หรือว่าเวลาที่มีใครมาพูดคุยนะคะ บอกว่าเรามีเรื่องนี้เรื่องนั้นเกิดขึ้นนะ แล้วคุณก็จะรู้สึกไปต่อต้าน คุณจะคิดว่าคุณถูกนะคะ แล้วเขาผิดอะไรแบบนี้ คุณจะกลายเป็นไม่รู้จุดบกพร่องของตัวเอง คุณจะเป็นนักตัดสิน แต่ถ้าเรารู้จักตัวเอง เราจะรู้ว่าอ๋อเราเป็นคนแบบนี้นะคะ นี่คือข้ออ่อนของเรา แล้วเราต้องเติมตรงไหน อันไหนที่เราต้องเพิ่ม เราก็จะเข้าใจและรู้จักตัวเองนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณ self talk กับตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็มีเวลาให้กับตัวเอง รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง ตัวเองต้องการอะไร อะไรที่ควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ สิ่งเหล่านี้นะคะต่างๆนะคะ เป็นต้นทั้งหมด มันจะทำให้เราเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วก็รู้จักตัวเอง คือรู้เท่าทันตัวเอง รู้เท่าทันอารมณ์ ตื่นรู้ว่างั้นเถอะค่ะ คือรู้ว่าอะไรที่เรานะคะ บกพร่อง แล้วเราจะได้แบบรู้นะคะ ว่าตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ค่ะ เราจะต้องรู้จักตัวเองนะคะไปต่อที่ข้อต่อไปเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันก็จะพูดไปเรื่อยๆ ใครที่เข้ามานะคะ ก็สามารถทักทายกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ ข้อ2นะคะ การที่เราจะไปต่อนะคะ เราจะต้องมีแนวคิดที่ว่าตัดสินอะไรแล้ว ต้องไปข้างหน้าเท่านั้น อย่าหันหลังกลับค่ะนะคะ แน่นอนนะคะว่าถ้าคุณอยู่ในตรงนั้น ถ้ามันดีแล้วมันก็คงจะ work แล้วนึกออกไหมคะ คุณคงไม่ได้มาถึงจุดนี้ที่คุณคิดไม่ตก คุณหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เพราะถ้ามันดีแล้วนะคะ เราคงไม่อยู่ในจุดนั้น เพราะถ้าอะไรที่มันดี อย่างสมมุติว่างานเราลงตัวนะคะ ครอบครัวเราลงตัว ทุกอย่างเราลงตัว นั่นแสดงว่าเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจริงไม่จริงคะ อันนี้คือความจริงนะคะ แต่ถ้าวันไหนนะคะที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ work กับคุณ มันมีบางอย่างที่ missing part หรือมีบางอย่างที่มันต้องเพิ่ม มันขาดหรือมันเกินหรืออะไรแบบนี้ นั่นแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมาปรับปรุงหรือแก้ไข ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรแล้วคุณคิดว่ามันเป็นปัญหา นั่นแสดงว่ามันต้องเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงมันค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณตัดสินใจอะไรแล้วนะคะ อย่าไปเสียดายกับสิ่งที่คุณเลือกแล้วค่ะ เราจะต้องเคารพการเลือกของตัวเอง 100% เข้าใจว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ การเลือกนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องตัดสินใจดีที่สุด จริงๆ แล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจมันอาจจะไม่ work ก็ได้ จริงๆ คุณอยู่จุดเดิมมันอาจจะดีก็ได้ในอนาคต แต่คุณเข้าใจไหมคะว่าณตอนนั้น ณตอนนั้นนะคะที่มันเป็นจุดตัดที่ทำให้คุณต้องเลือก บางอย่างอาจจะไม่ได้ดีที่สุด เวลาที่คุณเลือกแล้วคุณเดินไปแล้วนะคะ เมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณอาจจะคิดว่ารู้อย่างนี้ฉันไม่น่าที่จะตัดสินใจแบบนี้เลย แต่ณตอนนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะถ้าณตอนนั้นมัน work แล้วมันดีคุณคงไม่เลือกจริงไม่จริงคะดังนั้นนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจอะไรไปแล้ว ให้คุณเคารพการตัดสินใจของตัวเอง100%ค่ะ ให้คุณเคารพการจัดตัดสินใจของตัวเอง100%ให้คุณตัดสินใจนะคะ ด้วยความที่คุณเลือกมันจริงๆจากตัวเอง เวลาที่คุณเลือกอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องหันหลังกลับ ต่อให้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง ต่อให้คุณอาจจะเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง คุณอาจจะทุลักทุเลกว่าจะผ่านมันไปได้ แบบยากลำบาก ติดติดขัดขัดอะไรก็ตามแต่ค่ะ ขอให้คุณ keep walking นะคะ keep walking ค่อยๆ แก้มันค่อยๆทำมัน ค่อยๆ ผ่านมันไปให้ได้ เพราะถ้าคุณนะคะ ผ่านมันไป มันก็จะกลายเป็นไม่มีอะไรนะคะ อีกแล้ว แต่วันนี้นะคะ ถ้าคุณยังเหมือนแบบเดินไปแล้วก็ยังหันหลังกลับเดินไปแล้วก็ยังหันหลังภาวะพะวงนะคะ คือจะกลับดีจะไปต่อนะคะ คุณจะกลายเป็นหยุดอยู่กับที่อยู่จุดเดิม แล้วคุณจะไม่ไปหน้ามาหลัง แล้วถ้าคุณคิดง่าย ๆ เหมือนคุณขับรถไป คุณก็เหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบคันเร่ง แล้วสักพักนะคะ คุณก็มอง คือแทนที่คุณจะมองไปข้างหน้าใช่ไหม คุณเหยียบคันเร่ง แต่คุณก็มองแต่กระจกหลังตลอด มองมองแต่แบบแบบ มันจะมีนั่นมีนี่อยู่ข้างหลังหรือเปล่า คุณไม่มองไปข้างหน้านะคะ คุณก็จะทำให้การขับรถของคุณช้าขึ้น แล้วคุณก็จะพะวงกับข้างหลังตลอด คุณจะไม่ไปต่อกับข้างหน้า แทนที่ว่าคุณจะโฟกัสข้างหน้านะก็ดูข้างหลังบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะ แต่คุณต้องโฟกัสข้างหน้าเป็นหลัก มันจะทำให้ชีวิตคุณไปได้อย่างรวดเร็ว หรือจะมองหลังบ้าง แค่นั้นค่ะ ก็ไม่ได้เป็นไร แต่ไม่ใช่ว่าคุณเหยียบคันเร่งแล้วคุณก็มองแต่กระจกหลังตลอด คือแบบคิดตลอดว่าหรือจะกลับไปดี หรือจะกลับไปดี คุณจะกลายเป็นเสียเวลา แล้วก็คิดอยู่อย่างนั้นละค่ะ กลายเป็นสมมุติว่าคุณจะไปกรุงเทพนะคะ คุณหันหัวไปจากอีสานแล้วคุณจะไปกรุงเทพ เดี๋ยวคุณก็ขับไปแล้วคุณก็คิดว่าคุณจะกลับดี หรือคุณจะไปต่อคุณจะกลับดี หรือจะไปต่อ มันจะทำให้คุณไม่พุ่งไป100%นึกออกไหมคะ พอคุณไม่ไปแบบ100%คุณจะคิดหน้าคิดหลังอยากกลับบางทีอาจจะมีวนกลับด้วยนะคะ วนกลับมาคิดไปคิดมาโอ้ไปต่อดีกว่า แล้วก็ไปต่อ สักพักนึงก็วนกลับมามันจะอยู่อย่างนั้นละค่ะ คุณจะไม่ได้ไปไหนเลย แต่ถ้าคุณตัดสินใจมองไปข้างหน้าแล้วเหยียบให้สุด คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น keep walking ไปต่ออย่างเดียวอย่าหันหลังกลับค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเสมอ เดี๋ยวมันจะมีทางไป เดี๋ยวมันจะเปิดขึ้นมา มันจะมีลู่ทางของมันเอง แล้วขอให้รู้นะคะว่ามันไม่มีอะไรดีที่สุด ไม่มีอะไรแย่ที่สุดนะคะ มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเราและมุมมองที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ถ้าเราจะมองหาจุดดีในเรื่องราวนั้น คุณก็จะเห็นข้อดีของมันว่ามันทำให้คุณได้เติบโตและเข้มแข็งขึ้น ถ้าคุณจะมองหาแต่จุดเสียจุดอ่อน คุณก็จะมองไปที่ตรงนั้น และมันก็จะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น คุณก็ยังไม่มีพลังรูดพลังเหมือนเดิมทำให้ชีวิตไม่ไปต่อ เราก็เลยไม่รู้จะไปคิดเพื่อที่จะให้มันลากอดีตไปด้วยทำไมนะคะ วันนี้จะไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้าเลยค่ะ อย่าหันหลังกลับนะคะ จนกว่าคุณจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ และความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ไม่ต้องเสียใจค่ะ ไม่มีอะไรที่เราจะได้สองทางพร้อมกัน คุณจะเลือกแล้วได้ทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ คุณอยากได้สิ่งใหม่ คุณก็ต้องยอมปล่อยมือจากสิ่งเก่า คุณต้องยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า หรือแม้แต่กระทั่งจะไม่ดีกว่าก็ตามแต่ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วนะคะ คุณก็ต้องยอมปล่อยมือจากบางอย่าง เพื่อที่จะต้องได้บางอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณเลือกเข้ามาแค่นั้นเองค่ะทุกท่าน อย่าไปเสียดายกับอะไร และขอให้รู้ว่าชีวิตของคนเราไม่สมบูรณ์แบบ ทุกคนเจอเหตุการณ์เหมือนเราทุกคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ขอให้เชื่อว่าทุกคนที่เขาตัดสินใจเขาก็ไปต่อได้เสมอ เขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้บางคนก็คือดีไปเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ดีแต่อย่างน้อยมันก็ต้องเลือกบางอย่าง มันก็ไม่มีอะไรดีที่สุดเลวที่สุดหรอกค่ะ มีแค่ว่าณตอนนั้นมันเป็นยังไง และเราจะหาทางออกยังไงไปยังไงต่อแค่นั้นเองค่ะทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีวิธีคิดว่าตัดสินอะไรแล้วไปข้างหน้าเท่านั้นอย่าหันหลังกลับ คุณจะมี mindset ของการที่ไปต่ออย่างเดียวแบบมีพลังนะคะไปที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าในชีวิตของเรานะคะ มีเรื่องไม่คาดฝันเรียนรู้ใหม่ได้ทุกวันค่ะ มันก็เหมือนกับข้อที่ผ่านมาก็คือว่าให้เรามีแนวคิดว่าชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเจอเรื่องนั้นนะคะ เสร็จจากเรื่องนั้นแล้วก็ต้องมีเรื่องนี้ เสร็จจากเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องนั้น แต่วันนี้ค่ะการแก้ปัญหาของเราหรือการรับรู้ปัญหา เราจะรับรู้แบบไหนนะคะ เราจะรับรู้แบบความกังวล การเครียดนะคะ หาทางออกไม่เจอ หรือเราจะอยู่กับตัวเองค่อยๆคิดพิจารณา ค่อยๆทำไป ค่อยๆพัฒนาตัวเอง ค่อยๆเรียนรู้ไป เราจะเป็นคนที่เรียนรู้ใหม่ได้ทุกวันค่ะ ชีวิตไม่มีอะไร perfect ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ มีล้มลุกคลุกคลาน มีคนที่แย่กว่าเราอีกมากมาย มีคนที่เขาไม่มีอะไรเลย เขายังใช้ชีวิตอยู่ได้ บางคนนะคะ ไม่ครบ 32 ประการนะคะ เขายังมีชีวิตอยู่ เขายังอยากที่จะลุกขึ้นมามีชีวิตอยู่ต่อ แต่เรานะคะ มีสองมือสองเท้า มีทุกอย่างครบ อย่างน้อยเราก็มีชีวิตที่ดีกว่าคนเหล่านั้น ทำไมล่ะคะ เราถึงไม่มีการตัดสินใจที่จะมองเห็นความสวยงามของชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตแบบให้มีพลัง ให้มีความหวัง ให้มีความสุข เรียนรู้ใหม่ทุกวันค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้อง fix นะคะ ทุกอย่างยืดหยุ่นได้ และถ้าเราเป็นคนที่ mindset แบบนี้ mindset เปิด mindset ของการที่คิดว่าการเรียนรู้เราสามารถเจออะไรไม่คาดฝันได้ทุกวัน เรียนรู้ใหม่ได้ทุกวัน เรามีแนวคิดแบบนี้เราจะไม่ประหวั่นพรั่นพรึงกับอะไร มีอะไรเกิดขึ้นก็แค่รับรู้ หยิบมันมาพิจารณา แล้วก็คิดว่า อ๋อ มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วต้องทำยังไงต่อ ค่อยๆคิดค่ะ ทุกท่านนะคะ อย่าไปตกอกตกใจกับมันมาก อย่าไปคือประหวั่นพรั่นพรึงกับมันมาก เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาชีวิตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต้องก้าวไปในวันข้างหน้าเหมือนเดิม เราต้องมีชีวิตเพื่อตื่นมาเพื่อมีลมหายใจต่อสู้ในวันพรุ่งนี้เสมอค่ะ จงศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าสิ้นศรัทธาในตัวเองค่ะ รักตัวเองค่ะ ชีวิตกว่าก่อนที่เราจะเกิดมาได้นี่นะคะ กว่าเราจะเกิดมาได้ เราต้องใช้นะคะ การเวียนว่ายตายเกิดมากี่ครั้งกี่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย บางครั้งมันก็ทำให้เรานะคะ ได้เรียนรู้นะคะว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างมากมายนะคะ แต่วันนี้นะคะ ทำไมเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เราถึงไม่รักตัวเองนะคะ กลับมาให้กำลังใจตัวเอง เรามีชีวิตเกิดมาบนโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดสวยงามแล้วค่ะ เหมือนวันนี้ล่ะค่ะ ถ้าผู้คนเห็นไหมคะ เกลียดกันนะคะ ไม่มีความรักให้แก่กันและกัน เหมือนสงครามที่กำลังมีขึ้นนะคะ ก็ต่างคนต่างโกรธแค้นกัน ต่างไม่เข้าใจกัน โกรธเกลียดกัน แต่วันนี้เราก็ถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของการรักกันให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มองเห็นข้อดีของกันและกัน เห็นใจ เห็นอกเห็นใจ เข้าใจผู้อื่นว่าเขาอยู่ในการเป็นแบบนี้เขาจะมีความรู้สึกยังไง ถ้าเราเห็นอกเห็นใจกันและกันนะคะ ให้อภัย โลกนี้ก็คงไม่มีสงคราม ไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ อย่าเป็นคนที่ ตัดสินอะไร แล้วก็ให้รักตัวเอง รักผู้คน รักธรรมชาติ รักชีวิตนะคะ appreciate นะคะ ในการมีชีวิตอยู่ของเราทุกวันค่ะ แล้วก็เติบโตกับมัน เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันค่ะ อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ ชีวิตมันก็แค่นี้ค่ะ ทุกท่าน อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปจิตตก อย่าไปคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจะไปต่อยังไงดี อดีตเป็นอย่างนี้ อนาคตจะมายังไง อย่าไปคิดมากค่ะ ทุกอย่างมันมีทางของมันนะคะ โอเค อ่ะ แล้วแนวคิดต่อไปค่ะ อันนี้พิมพ์ผิดนะคะ เขาบอกว่าบางอย่างทิ้งเวลาก่อน อันนี้พิมพ์ผิดนะคะคำว่าเวลานะคะสอเสือเป็นสระอา บางอย่างทิ้งเวลาก่อนค่อยกลับไปคุยเรื่องนั้นใหม่ มันจะทำให้อะไรดีขึ้นค่ะ คือบางอย่างมันถ้าคิดไม่ออกตอนนั้นจริง ๆ ก็อย่าไปพยายามที่จะแก้มันณตอนนั้น บางปัญหาอาจจะแก้ได้เลยในทีเดียว บางปัญหาอาจต้องใช้เวลา บางปัญหาก็คือปล่อย timing ของมันนะคะ ปล่อยไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้นาน ก็คิดหาทางออกได้ก็แก้มันได้ บางปัญหาอาจใช้เวลาทิ้งไปเลยเป็นเดือนเป็นปี ค่อยกลับมาแล้วค่อยมาค่อยๆสานต่อค่อยแก้ก็ยังได้ค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าณตอนนั้นคุณจะต้องจัดการมันให้จบ ปัญหามันก็มีทั้งปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาแก้ง่าย แก้ไม่ง่าย มันอาจจะแก้ไม่ได้ในวันเดียว ดังนั้นนะคะ อย่าไปคิดว่าต้องทำให้ได้นะตอนนั้นตอนนั้นถ้าพยายามแล้วมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น บางทีก็ทิ้งเวลาไว้แล้วก็ปล่อยให้ time to tell คือให้เวลามันเยียวยาตัวมันเอง ให้เวลามันรักษาตัวมันเอง ให้เวลามันผ่านพ้นไป เดี๋ยวมันจะมีทางออก เดี๋ยวมันจะเปิดโอกาสใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เจอเรื่องราวใหม่ๆ แล้วเราก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปที่ไม่เหมือนเดิม วันนั้นชีวิตเราก็คงจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ การแก้ปัญหาค่อยกลับมาทำก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแก้ให้จบในวันเดียวนะคะทุกท่าน ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 5 ยอมแพ้บ้างก็ได้นะคะ อันนี้ก็พิมพ์ผิดอีก ยอมแพ้บ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องชนะตลอดนะคะทุกท่าน บางคนนะคะ คิดว่าเราจะต้องสำเร็จ เราทำทุกอย่างเราต้องชนะ เราจะต้องสำเร็จต้องผ่านต้องดีเท่านั้น ไม่จำเป็นค่ะ บางทีเราก็ยอมที่จะย่อบ้างเพื่อที่จะก้าวกระโดด แพ้บ้างนะคะ ให้คนอื่นว่าบ้างนะคะ บางครั้งก็ยอมแบบตกรอบบ้าง สมมติการแข่งขันคุณจะชนะอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ยอมที่จะตกรอบบ้าง แพ้บ้างนะคะ ยอมที่จะเป็นคนแพ้บ้างนะคะ แล้วมันก็คงจะไม่แพ้เสมอไปนะคะ ต่อให้คนชนะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะตลอดไป มันก็ต้องมีวันที่ แพ้ มีวันที่ชนะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ชีวิตก็เป็นแบบนั้นค่ะ บางครั้งนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสยึดติดกับความสำเร็จ หรือว่าเราจะต้องชนะตลอด หรือเราต้องจัดการปัญหาได้ตลอด เราต้องผ่านมันได้ดีตลอด ไม่จำเป็นค่ะ บางครั้งตัดสินใจก็อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ ก็ไม่เป็นไร มันก็มีตัดสินใจผิดได้ ตัดสินใจถูกได้ มีการที่เราเลือกแล้วมันไม่ work ได้ เราก็ได้เรียนรู้แค่นั้นเองค่ะ ให้มี mindset นะคะ ที่จะเป็นคนที่เรียนรู้ใหม่ได้เสมอยอมแพ้บ้าง ไม่ต้องชนะตลอด ไม่ต้องเป็นคน perfect ตลอดนะคะ เป็นคนที่แบบโง่ๆบ้างก็ได้ บางทีถูกหลอกบ้างก็ได้ อะไรบ้างก็ได้ค่ะ อย่าไปแบบ fix นะคะว่าตัวเองจะต้องได้เปรียบทุกคน เสียเปรียบใครไม่ได้ ทำอะไรแล้วต้องได้หมด ต้องได้ผลประโยชน์อย่างเดียว ไม่เคยเสียอะไรเลย ไม่ได้นะคะ ชีวิตมันก็ไม่ได้ต้องสำคัญที่จะต้องชนะตลอด ไม่สมบูรณ์แบบขนาดนั้น โอ้ยถ้ามีคนเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็คงไม่มีขนาดคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เจ้าสัวหรือคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีเขายังเคยขายขาดทุน เขายังต้องเฉือนเนื้อตัวเองบางอย่างเพื่อกว่าที่เขาจะมีวันนี้เขาจะผ่านอะไรมาบ้าง บางทีเราไม่ได้รู้กับเขานะคะว่ากว่าที่เขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะเห็นความสำเร็จของเขาเบื้องหน้า แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลัง เขาอาจจะเคยเจออะไรมาบ้าง เคยโดนโกงมา เคยถูกคนทำแบบนั้นแบบนี้มาสารพัดสารเพกว่าเขาจะมายืนจุดนี้ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เห็นคนสำเร็จ เห็นคนที่เขาชื่นมื่น เห็นคนที่เขามีความสุข ขอให้รู้ว่าเขาก็เคยทุกข์มาเหมือนกัน เขาเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมี 5 แนวคิดที่ดิฉันได้กล่าวมาในวันนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ไปต่อได้เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไปต่อได้เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไปต่อไปต่อ และ keep walking เป็นคนที่มีความชัดเจนในชีวิตเข้าใจชีวิตค่ะ ทุกท่าน ชีวิตก็ไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้มีอะไรที่ต้องไปคิดกังวลกับมันมาก อยู่กับปัจจุบันเยอะๆค่ะ แล้วก็มีสตินะคะ จับสติตัวเองให้ได้ ฝึกสมาธิอยู่กับตัวเอง นั่งคุยกับตัวเอง แล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไง ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน รู้ความต้องการของตัวเอง และเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองแล้วนี่ ทุกอย่างในชีวิตมันจะเป็นเรื่องที่จัดการได้หมดค่ะ แม้จะจัดการได้ดีบ้างนะคะ ไม่ดีบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ผิดไม่ถูกนะคะ ไม่มีอะไรเลวร้ายที่สุด และดีที่สุดค่ะทุกท่าน ขอให้ทุกคนอยู่บนความสงบเข้าใจชีวิตนะคะ แล้วเราจะมีความสุขกับชีวิตค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ไม่ว่าคุณจะมีอะไรอีกสักมากมายเท่าไหร่ แต่เราก็จะไปต่อกับชีวิตได้เสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ ถ้า ต้องการกำลังใจดีๆนะคะ แล้วก็ต้องการพลังใจพลังกายดีๆนะคะ เข้ามานะคะ ดูไลฟ์ได้ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มโดยประมาณทุกวัน วันนี้มาเลทนะคะ 5 ทุ่มกว่า แต่มานะคะทุกวัน ถ้าติดอะไรจริงๆ อาจจะไม่ได้มาในวันนั้นๆ แต่โดยปกติก็คือทุกวันนะคะ เข้ามาดูกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ กดติดตามนะคะ ทางทีที ทางแอปแดงนะคะ แล้วก็ทางแอปฟ้านะคะ มีลิงก์มีอะไรที่ให้ไว้ตลอด ก็เข้าไปติดตามกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาเรียนลงทะเบียนคอร์สฟรีได้ ถ้าอยากมีความสุขมากยิ่งขึ้น คอร์สสั่งจิตพิชิตความสุขนะคะสำหรับทุกท่านที่สนใจลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วก็อยากปรึกษาอยากพูดคุยอะไรเป็นการส่วนตัวก็ทักเข้ามาที่ Line แอดได้ตลอดนะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามได้ มีอะไรที่ติดขัด มีอะไรอยากที่จะพูดคุยนะคะ กับดิฉันก็เข้ามาได้ที่ Line แอดนะคะ Line OA ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ